เป็นต่างหูสุบังซายับนะคะ ชิ้นนี้คุณใส่กับชุดไทยก็สวยนะคะ 24,500 บาทค่ะ ทองคำยิงเปอร์เซ็นต์มาได้ที่ 29.89% น้ำหนักชั่งรวม 5.68 กรัมค่ะ อันนี้คือขนาด นี่คือขนาดความยาว ชิ้นนี้มีทองคำอยู่ 29.89% เน้นความแข็ง ทองคำจะน้อยหน่อย นี่นะคะ เพชรซีกสวยไม่รองซับ นี่ จะเรียกว่านาคได้ไหม ไม่แน่ใจงานบ้านเขา แต่ที่แน่ๆก็คือมีทองอยู่แค่นั้นนะคะ 29.89% เปอร์เซ็นต์ทั้งหลายนี่คืออ่านค่าทองให้นะคะ ว่ามีทองอยู่เท่าไหร่นะคะ งานสวย antique ชาวสิงคโปร์นี่โอ้โห ตามกวาดตามเก็บให้เรียบเลย มาปีนังมากวาดกันให้เรียบเลยนะคะ ปีนังก็ของร่อยหรอเลยเดี๋ยวนี้ แพงมาก เดี๋ยวนี้แพงมากๆนะคะ ซื้อเติมสต็อกไม่ไหวเลย จับไม่ติดนะคะ ตอนนี้ยังเป็นราคาเก่าอยู่ ท่านใดชอบก็ทักได้เลยค่ะ